ส่วนที่จังหวัดยะลาค่ะจัดการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งคาราโอเกะนักปกครองท้องถิ่นในงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดค่ะ ที่เวทีกลางในงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดได้จัดให้มีการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งคาราโอเกะนักปกครองท้องถิ่นซึ่งมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตและสมาชิกสมัครเข้าร่วมแข่งขันรวม สิบห้า คนโดยมีกองเชียร์ของผู้เข้าร่วมการประกวดและประชาชนมาร่วมเป็นกำลังใจอย่างคึกคักค่ะ
โดยกติกาผู้ที่เข้าร่วมประกวดสามารถที่จะเลือกเพลงตามความถนัดได้สองเพลง เป็นเพลงช้าหนึ่งเพลงและเพลงเร็วหนึ่งเพลง จัดแข่งขันแบบครั้งเดียวไม่มีรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศ ส่วนเกณฑ์การตัดสินทางคณะกรรมการจะพิจารณาจากเทคนิคการใช้เสียง พลังเสียง น้ำเสียง จังหวะ ทำนอง อักขระ เนื้อร้อง บุคลิกภาพ ลีลาท่าทาง รวมถึงการแต่งกายเพื่อหาผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศ นอกจากนี้ยังมีรางวัลขวัญใจแฟนเพลง ซึ่งได้คะแนนจากพวงมาลัยของบรรดาเหล่ากองเชียร์อีกด้วยครับ
ซึ่งผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศเป็นของนายสุชินสุวรรณเวียงจากตำบลลำใหม่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะเป็นของนางสาวนำไทยอินอ่อนจากตำบลสเตงนอกส่วนรองชนะเลิศอันดับสองค่ะเป็นของนางธิดารัตน์ยอดแก้วตำบลลำพญาส่วนรางวัลขวัญใจแฟนเพลงนะคะก็เป็นของนางธิดารัตน์ยอดแก้วเช่นกันค่ะ